สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามากิน กาแฟผสมโอวัลติน แล้วเราจะมีขนมปังปิ้งด้วยนะคะ ทาแยมค่ะ ทาแยมนะคะ วันนี้เราเที่ยวสวน ทานของคาวแล้ว ชมนกชมไม้แล้ว เราก็มา นั่งจิบ กาแฟผสมโอวัลตินกับขนมปังปิ้งนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ อาหารเช้า อาหารเช้าค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ใครยังไม่ได้กินกาแฟ มากินกาแฟด้วยกันเด้อ เดี๋ยวทาแยมก่อนเด้อ ทาแยมกันเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ มีทั้งหมดสี่แผ่นนะคะเพื่อนๆ เราก็ทาให้หมดเลยค่ะ นี่เกี่ยวกิน กินจุค่ะ กินจุแต่ว่าอ้วน สงสัยมีมังกรอยู่ในโต กินยังไงก็กินบ่อ้วนพี่น้อง อยากอ้วน จอย อยากอ้วนตั้งแปดสิบโล มันจะแค่สี่สิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดเนี่ย อยากเอาสัก หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบโล จอยแล้วมันหนามัน จอยพี่น้อง อยากอ้วนๆหนามันที่ได้ อ้วนๆน้ำเขาเนี่ย หนาจอยแห้งๆอยู่ อยากอ้วนๆน้ำเขานะพี่น้อง อ้วนตั้งแปดสิบโลก็จะขาดเนาะ ก่อนขึ้นไปห้าสิบ ตอนนี้ลดลงแล้วสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดพี่น้อง โอ้ยกว่าจะได้ห้าสิบ สิบปีกว่าจะได้ห้าสิบ ปกก็ปกคนอื่นเขาคือว่า ลด สองโลสามโลคือยากแท้ ข่อยนี่แต่ขึ้นยาก ลดนะลดง่าย เดือนเดียวเขาก็ลดแล้ว ข่อยละบ่อยากลดมันละลดพี่น้อง โอ้ยกว่ากว่าข่อยสิได้ห้าสิบโลห้าสิบสองโล ลดวูบบัดเดียว แล้วสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ข่อยเลยอยากอ้วน กาแฟผสมโอวัลตินคือเก่าพี่น้อง ข้อยละอยากอ้วน ข้อยละบ่อยากจ่อย ข้อยอยากจักแปดสิบ กว่าข้อยสิได้ห้าสิบสองห้าสิบกิโลจักสิบปีกว่าสิได้ คนอื่นเขาว่าขึ้นกัน สองสามมื้อก็ขึ้นแล้วข้อยนี่ขึ้นยากเด้อพี่น้อง เพราะว่าละเราเฮ็ดงานเบิดมื้อเนาะ ย่างเบิดมื้อย่างเบิดมื้อ อะค่ะพี่น้อง มาเด้อกินขนมปังนำกัน เจ้พี่สาวน้องสาวน้องชายมาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายเพื่อนๆใน YouTube นำกันมาเด้อค่ะ ได้เอ่ยชื่อ ได้เอ่ยชื่อก็มาเด้อค่ะเด้อมากินขนมปัง ปิ้งทาแยมนำกันเด้อค่ะเด้อมา แซ่บๆนำกันมื้อนี้มาค่ะ กินแล้วเด้อบัดนี้ค่ะ กินแล้วบัดนี้ เสียงหยำพี่น้องกรอบ แซ่บ กว่าจะขึ้นแต่ละโลพี่น้องเอ้ยเนี่ย คนอื่นเขาว่าคือขึ้นง่ายแท้ แก้วคือขึ้นยากแท้น้ำหนักอะ บัดลดก็ลด ง่ายง่าย ขึ้นขึ้นยาก แซ่บ ขนมปังเพิ่มน้ำหนัก สี่แผ่นยังบ่เหลือเลยพี่น้อง คนอื่นกินแผ่นสองแผ่นก็อิ่มละ ยังแก้วสี่แผ่นนี่บ่เหลือพี่น้อง กินหมด เกลี้ยงตับ กินแล้วก็ไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง แล้วก็เตรียมตัวให้กับข้าว แผ่นที่สามนะพี่น้อง แผ่นที่สี่พี่น้อง บ่เหลือพี่น้องบ่เหลือ <laughs> หมดแล้วพี่น้อง กาแฟผสมโอวัลตินก็หมดแล้ว ขอบคุณนะคะพี่น้องที่มารับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะเพื่อนๆนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณค่ะ เพื่อนใหม่เดี๋ยวก็ถามในเด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปหาดอก เพื่อนเก่าก็ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวสิแวะสิเวียนไปหาเด้อค่ะเด้อ สิไปเบิ่งผู้สนับสนุน เบิ่งโฆษณาให้เด้อค่ะ บ่กดข้ามค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ รักนะ